ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาเรามาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังกันนะคะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
เผลอแป๊บๆค่ะลุงก็จะเป็นช่วงของสัปดาห์นี้เกือบจะกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วค่ะลุง
กลาง เดือนกลาง
เร็วไหมคะลุงเร็วไหม
เร็วมากนะครับเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น อีก โดยเฉพาะพวกมนุษย์ทำงานทั้งหลายแหล่หรือนักศึกษาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ อีกไม่นานครับจะปีใหม่แล้วครับอันนั้นคือ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ใช่หรือเปล่านะครับ
เพราะบางคนก็ใจตัวเนี่ยอยู่พฤศจิกาแต่ใจไปสิ้นปีปีใหม่แล้วนะลุง
ใช่
เราก็อาจจะรอเทศกาลเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือ แต่สำหรับคนทำงานอย่างทีลุงแบบเหนื่อยมาก <laughs> พฤศจิกาคือแบบมันก็จะเหนื่อยมันก็จะเบื่อบางทีมันก็จะมีเรื่องราวค่อนข้างเยอะ
ถูกไหม
ด้วยของการทำงานยิ่งบางคนมีปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ยลุงบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม อืม
คือบางคนก็มีลูก ลูกเป็นวัยรุ่นก็ปวดหัวกับลูกอีก ไม่รวมกับค่าใช้จ่ายนะลุงที่ต้องรับผิดชอบในการดูแล
ใช่
ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่เหนื่อยๆเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากให้มีแต่พลังลบอะค่ะลุง บางอย่างอะ
อืมครับผม
มันสามารถ สร้างพลังบวกได้แบบง่ายๆนะคะในชีวิตประจำวันเลยแต่คุณผู้ฟังต้องหัดไม่ให้เป็นลุง
ไม่ให้เป็นโอเค
ไม่ก็คือการปฏิเสธ นะคะไม่ใช่ว่าเรื่องราวก็เยอะพออยู่ละ พอจะแบบว่าก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะเพื่อนชวนไปกินร้านแบบต้องหารเยอะๆก็ไม่ได้อยากไปเนาะเดือนนี้ก็จะแทบจะไม่ชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ปฏิเสธลุง
เออ
ไปแล้วกลับมาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น่าชื่นอบร้อน
มันก็ไม่ได้ไง
นะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็จะมาบอกว่าเอ๊ะมันมีคำว่าไม่อะไรบ้างล่ะที่เราสามารถ ปฏิเสธได้แล้วก็จะสร้างพลังบวกให้กับชีวิตนะคะลุง ต้องบอกก่อนว่าพลังบวกเนี่ย
ครับ
มันคือพลังอะไรในตัวเราแล้วมันมาจากไหนลุงมันมาจากใจปะหรือมาจากสมอง
พลังบวกเนี่ย มันถือว่าเป็นทัศนคตินะครับเป็นทัศนคติการมองโลกในแง่ดีบนพื้นฐานของความเป็นจริง นะครับนั่นคืออย่าไปมโนอย่าไปโอ้ยบางคนก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมัยหนึ่งเขาใช้คำว่าทุ่งหญ้าเหรอ
ลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ
ลาเวนเดอร์ใช่ไหม คือมันสวยงามไปหมดจริงๆมันไม่ใช่หรอกเอาตามความเป็นจริงนะครับแต่ว่ามองโลกในแง่ที่ดีมองโลกในแง่ที่ตัวเองทำได้แล้วก็คิดว่าไม่ไปลงโทษตัวเองตรงนั้นแหละคือการสร้างพลังบวกให้กับตัวเองเพราะอะไรครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ชอบเหลือเกินที่จะชมคนอื่น คนนั้นก็ดีคนนั้นก็สวยคนนั้นก็เก่งคนนี้ฉันอยากเป็นอย่างงู้นแต่ไม่ค่อยมาชมตัวเองเท่าไหร่เลยทั้งที่ตัวเองก็มีดีให้ตัวเองชมเหมือนกันครับผม
คือพลังบวกลุงบอกว่ามันมาจากทัศนคติถูกไหมคะ
ครับ
คือสำหรับคนที่ มีพลังบวกอะเราดูรู้ไหมคะลุง เวลาเขาพูดออกมาใช่ไหมคะทัศนคติเวลาเขาพูด
ใช่ ใช่ครับ
สีหน้าแววตาบุคลิกดูได้ไหมคะว่าคนนี้พลังบวกบวกบวก
ดูได้ครับการยิ้มแย้มแจ่มใส ความมั่นอกมั่นใจนะครับการพูดการจาที่ ดูแล้วมันน่าเชื่อถือ รวมไปถึง อะไรล่ะครับเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่เขาสามารถเก็บอารมณ์ตัวเองได้อย่างดีเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆ
คือ ง่ายๆนะลุงถ้าเราเห็นพฤติกรรมเนาะเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคน3คนน่ะพฤติกรรมที่แสดงออกมัน แตกต่างกันอยู่แล้วนะลุงเนาะในเรื่องเดียวกันน่ะ
ใช่
แต่คนที่คิดบวกเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กก็ได้นะเขาอาจจะชิลก็ได้แต่บางคนคือใหญ่โตมากเลยลุง
เออ
<laughs> อลังการงานสร้าง
<laughs>
คือเราอาจจะดูได้ค่ะที่ว่าบางทีถ้าเดินสวนกันแล้วเขายิ้มเนาะด้วยแววตาด้วยสีหน้าด้วยธรรมชาติที่เขาเป็นน่ะพี่ก็จะรู้ว่าคนนี้ดูใจเย็นนะ
ครับ อืม
คนนี้ดู
เออ
สุขุมเนาะ ดูแบบน่าจะมีสิ่งดีๆอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ลุงคราวนี้ข้อดีของคนที่มีพลังบวกอ่ะ คนคิดบวกอ่ะข้อดีของเขาคืออะไร
คือ อย่างน้อยก็คือการมีสติที่จะมองตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอย่างดี นะครับ คือไม่มองร้ายกับคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่ขณะเดียวกันก็มองในแง่ตัวเองในแง่ดีของตัวเองให้เป็นด้วย นั่นคือข้อดีที่เราจะได้กับตัวเอง อีกอันหนึ่งคือคุณสามารถแก้ปัญหาได้อย่างที่น้องทีบอกเมื่อกี้ง่ายขึ้นเนาะ ไม่ขี้โมโหเนาะ แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงว่าโอเคตรงนี้ถ้าเราทำได้เราก็จะบอกว่าทำได้ถ้าทำไม่ได้ ก็เรามีวิธีการหาวิธี ที่จะแก้ปัญหานั้นอย่างไร
คือคนที่เขาคิดบวกมันก็จะมีออร่าบางอย่างนะลุงนึก ไม่ว่าจะเป็นวิธีพูดเขาก็จะ
อืม ครับ
บางเรื่องจะพูดว่ายังไงอะลุงทั้งที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่โอเคอะค่ะคือ
อือฮะ
เขากลับมอง <chuckles> มองไปไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องไม่โอเคเนาะแต่กลับจะมองไปว่า
ใช่ใช่
มองไปอีกทางเอ้ยนี่ไงมีคนบอกคุณคุณไปพัฒนาดิเออดีอ่ะคุณไปทำตรงนั้นเพิ่มสิคุณจะได้มีทักษะคือ
อืม ครับ
มันพัฒนาได้ง่ายถูกไหมคะลุง พัฒนาตัวเองได้ง่าย
คือตรงเนี้ยใช่คือตรงเนี้ยอย่างที่น้องทีบอกนะนั่นคือการที่เรา หนึ่งเข้าใจตัวเองก่อน สองรู้ว่าเรามีสติที่จะทำอะไรขณะเดียวกันถ้าเรามีอย่างนี้มากๆเนี่ยเราก็อาจจะมีเพื่อนมากขึ้น นะครับเป็นคนมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับบุคลิกภาพดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันสามารถที่จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้เร็วขึ้น
ที่ก็สัมผัสได้เหมือนกันลุงคนที่มีพลังบวกเนี่ย มันจะดึงดูดคนเข้ามาหาเนาะ
ครับ
คนนั้นก็จะมาคนนี้ก็จะมามันเหมือนว่าเราอาจจะอารมณ์มั่นคงไหมคะ
อืม
ไม่ว่าเขาจะมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็จะมาพูดคุยให้เราฟัง
ได้ ครับ
นะคะมันก็มีเสน่ห์อย่างที่ลุงบอกนะคะลุงแล้วเวลาที่คนที่มีพลังบวกนอกจากมีเสน่ห์คิดดีพัฒนาตัวเองง่าย เวลาที่เขามีเรื่องแย่ๆลุงเขาก็สามารถผ่านไปได้เร็วถูกไหมคะผ่านเรื่องราวไปได้ง่าย
อืม อ่า ถูกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนพวกนี้จะทัชหรือว่าแตะกับปัญหา แวบหนึ่งแล้วเขาก็พอจะรู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้เราควรทำไง นะครับเช่นไม่ควรไปทะเลาะเบาะแว้งกับ ไอ้คนที่ไม่ควรทะเลาะอ่ะโอเคยอมได้ก็ยอมนะครับลุงชื่นชอบ คนคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาขับรถมาเนี่ย แล้วก็มีรถออกจากซอยแล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายอ่ะ ธรรมดาแล้วเนี่ยฉันได้ไปก่อนแต่บางทีเขาบอกว่า ให้มันเลี้ยวซ้ายไปก่อนแล้วเขาลองจับเวลาดูไม่เกิน30วินาทีอ่ะที่เรารออ่ะ เพราะนั้นเราก็กับเขาไง ก็ยอมไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีลุงมัน สำหรับคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้คิดบวกเนาะ เนี้ยแต่ละนาทีของเขามันผ่านไปยากมากนะ5
อืม
วินาทีแล้วยังไม่เลี้ยวอีก <laughs> หมายถึงว่า
ถูกต้อง <chuckles>
มันคนละมุมกันเลยอะค่ะคุณผู้ฟังมันคนละขั้วกันเลยอะ
ใช่นะครับ ครับ
ทั้งที่จริงๆก็30 วิมันเร็วมากเลย ทำไมเราถึงยอมไม่ได้เนาะในบางมุมอะไรอย่างเงี้ยลุงแล้วเวลาที่
ครับ เออ
ลุงมีเรื่องแย่ๆเอาหนักๆเลยแล้วกัน ลุงผ่านมันไปยังไงคะ
ครับ
ลุงผ่านมันไปยังไง
ก็ต้องกลับมาคุยกับตัวเองก่อนว่า ต้นเหตุมันเกิดจากอะไร นะครับ เรารับมันได้แค่ไหนเราแก้ปัญหาได้แค่ไหนต้องคุยกับ คู่กรณีไหมหรือว่าคนที่เรามีปัญหาด้วยหรือเปล่า คือปัญหาทุกปัญหาเนี่ยถ้าบอกว่าเราสามารถที่จะ โยงเรื่องต่างๆเข้ามาได้แล้วก็คิดแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาอย่าใช้อารมณ์นำหน้า ลุงว่าบางครั้งเนี่ยนะครับมันจะง่ายต่อการตัดสินใจกับทุกๆคน
ก็ บางทีก็ต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมากระทบนะลุงนะการนิ่งก็คือการคิด
ใช่
การมีสติแต่อย่าเพิ่งแบบ
ครับ
อะไรอะ react ออกไปเลยเนาะมาปุ๊บกระทบปุ๊บ
ใช่
เด้งตีเหมือนตีปิงปองกับไปปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนั่นแหละ
บางทีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองอยู่นิ่งๆสักแป๊บนึง เรียกสตินะลุงเนาะมันก็อาจจะผ่าน เรื่องแย่ๆไปได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ฟังแล้วเรากลับมาต่อกันนะคะว่าไอ้คำว่าไม่ที่ทีพูดให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ตอนแรกง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะสร้างพลังบวกให้กับเราได้อย่างไรบ้างคะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาเพิ่มพลังบวกด้วยการปฏิเสธกันค่ะคุณผู้ฟัง คือปฏิเสธยังไงล่ะบางทีไอ้คำว่าไม่ง่ายๆที่มาอยู่รอบๆตัวเราอ่ะมันสามารถสร้างพลังบวกให้เราได้นะคะแต่ที่สำคัญนะลุง ต้องถามลุงก่อนว่าเพราะอะไรเราต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นคะลุง
ลุงว่าถ้าเราไม่ปฏิเสธแล้ว ยอมอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอึดอัดใจนะ และเขาไม่รู้หรอก ยกตัวอย่างเช่นคนมาชวนน้องทีน้องทีไปนี่การไปเถอะนะน้องทีไปแล้วสนุกนะแล้วทีก็ตัดสินใจ ก็ได้ค่ะแต่จริงๆตัวเองไม่ชอบสถานที่ตรงนั้นเลยหรือไม่อยากไปเลยอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดไงเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าคุณปฏิเสธไปซะ จะด้วยปฏิเสธด้วยความจริงใจว่าไม่ชอบค่ะหรือปฏิเสธว่าพอดีติดงานค่ะ อะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องไปในสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะ ลุงว่ามันน่าจะ กว่าหรือเปล่า
คือที่ต้องปฏิเสธให้เป็นเพราะว่าบางอย่างเราเดือดร้อนเหมือนกันนะลุงเนาะ
ครับใช่ครับ
มันกระทบแล้วก็มีผลกับการเดือดร้อนอย่างที่อย่างคือถ้าเราไปแล้วเราไม่มีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องหัดปฏิเสธ ให้เป็นนะคะถ้าเราแบบว่ารับทุกอย่างอ๋อค่ะได้ค่ะ <chuckles> รู้บางทีมันก็
อย่างนั้นได้ อืม
เราต้องหัดปฏิเสธให้เป็นเพราะว่าสุดท้ายอะค่ะแต่สุดท้ายมันอาจจะแบบ เรามีความสุขจริงๆไงไม่อยากไปไม่อยากกินถูกไหมคะลุง
เออ
มารยาทมันอาจจะยังต้องมีอยู่ก็คือไม่ใช่ปฏิเสธทุกครั้งนะลุงเนาะบางทีมันก็
ใช่ครับเราต้องรู้ว่า
บางเรื่อง
ใช่เมื่อไหร่ควรปฏิเสธเมื่อไหร่ และต้องดูใจตัวเองด้วยว่า เออเรื่องนี้ไปได้ ก็ไม่ปฏิเสธ
อ่ะเรามาคุยกันว่าไม่เพื่อสร้างพลังบวกมีอะไรบ้างเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วลุง ไม่ไปในที่ที่เราไม่อยากไปอย่างที่อ่ะ
อืม
ที่เป็นภูมิแพ้นะลุงเนาะแล้วที่เขาแพ้อากาศหนักตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นแบบทำงานอยู่ในกรุงเทพอ่ะบางทีเขาอยากไปเที่ยวแบบสถานบันเทิงอ่ะลุงซึ่งมันมีทั้งควันบุหรี่มีทั้งเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม เออมี ทุกอย่างนะครับ
อืมถ้าปีละครั้งก็ได้ค่ะไปด้วยสังคมไปด้วยที่ทำงานแต่ถ้าถามว่าปกติชอบไปไหมแบบนั้น เราก็ไม่ชอบนะเราก็ปฏิเสธอะแบบ มันไม่ได้อะเดี๋ยวแบบ แย่ภูมิแพ้กำเริบอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออเราอาจจะไม่ไปด้วยสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าน ใช่นะครับคือเอาตัวเองเป็นหลักแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเอง นะครับแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นถ้าเราไม่ไปแล้วคนก็คงไม่เป็นไรลุงขอเล่าเรื่องตัวเองนิดเดียว ตั้งแต่
ค่ะ
เกิดจนถึงทุกวันนี้ลุงไม่เคยไปเที่ยวอาบอบนวดเลยนะ
<chuckles> พี่ก็ไม่รู้มันเป็นยังไงเหมือนกัน
เออลุงก็ไม่รู้แต่ว่าผู้ชายเขาส่วนใหญ่ไปไงเขาก็จะเวลา
อ๋อ อืม
ไปอยู่ไปต่างจังหวัดไปเป็นวิทยากรไงเขาก็จะมาละเจ้าถิ่นเขาก็จะมาละเดี๋ยวไปนู่นนี่นะครับ ลุงก็ขอบคุณครับแต่ลุงไม่เคยไปเลยลุงไม่รู้สึกว่าจะต้องไปและขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าไปที่แบบนั้นแล้วเป็นยังไงเพราะนั้น
อืม อ๋อ ไม่อยากไป
ก็เลยไม่มีประสบการณ์ตรงนี้จริงๆแต่ว่ามีความรู้สึกว่า เพื่อนคงไม่ว่าหรอกเนาะเพื่อนเคยว่าบอกก็มึงเป็นตุ๊ดไงมึงไม่ยอมไป
<chuckles>
นะครับ ก็ยอมมันไปนะครับเพราะเราดีกว่าการที่เรา ไปโดยบังคับตัวเองครับ
อืมคือบางทีเราไม่ชอบเพราะว่าเราไม่อยากไปนะคะ
อืม
หรือบางทีเนี่ยอะถ้าเราปฏิเสธเพราะเราไม่อยากไปอย่างที่สองบางทีเราไม่มีเงินลุงแต่เราอยากไป
เออ
เราก็ต้องสู้กับตัวเองอยู่ในเรื่องของเหตุผลว่า
<chuckles> เออ
อุ๊ยเราไปแล้วเราลำบากไหมเรากลับมาแล้วเราจะมีกินไหมเหมือนกันนะลุงนะมันก็ต้องปฏิเสธอีกแหละลุง
เออถูกครับ
นะคะมันก็คือถ้าเราเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามีเงินแล้วเราถ้าเราอยากไปนะแต่เราไม่มีตังค์เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเรามีตังค์เราค่อยไปแบบนี้ มันก็โอเคถูกไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้ถูกต้องเลยเพื่อเราจะได้รู้ว่า
ใน
เศรษฐกิจเรา หลังจากไปแล้วเราจะเหลือเท่าไหร่นะ
หลังจากมีความสุขก็อาจจะกลับมาทุกข์ถนัดก็ได้นะลุงเนาะหรือบางทีไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยลุงไม่มีตังค์เพื่อนชวนไปก็ไปแต่ต้องไปยืมเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องไปใช้หนี้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็บางทีก็ต้องคิดเนาะว่าต่อให้อยากไปเนี่ย สุดท้ายมันจะ <laughs> มีผลอะไรกับชีวิตเราบ้างนะคะ ลุง ไม่ ทีละกันที่โฟกัสตัวเองว่าที่จะไม่คบคนที่มีพลังลบนะคะเพราะที่ปวดหัวลุง
ครับ อ๋อ
แล้วเขาก็มีปัญหาทุกเรื่องจริงๆนะคะ บางทีเราไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาลุง
อ่า
เขาก็บอกว่าอันนั้นก็มีปัญหาแบบ
ครับ
เราก็จะงงเพราะเรารู้สึกว่าเรา เขาเรียกอะไรอะ toxic อะ คนที่เป็นพิษอยู่ใกล้ๆ
คือ ใช่คนที่น้องทีบอกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคนประเภทเนี้ยเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องมีปัญหาเราเป็นคนขี้บ่นเราก็ไม่ไหวแล้วนะบางทีอะ ดูที่ไอ้นั่นดูไอ้นี่ไอ้โน่นไอ้
บ่นทุกเรื่อง
บ่นทุกเรื่องแล้วมันทำให้เรา ที่ไปด้วยเนี่ยมันรู้สึกว่าหนึ่งเราอึดอัดใจแล้วไม่พอบางที คนรอบข้างอาจไปเจอคนคนเนี้ยซึ่งเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วมาเห็นน้องทีบอกอ๋อเป็นเหมือนกันเหรอเนี่ย เสียเลยนะครับ
ทีก็ไม่ชอบอยู่กับคนขี้บ่นลุงเขาก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นพลังลบแบบบ่นทุกเรื่องนิดๆหน่อยๆ
อืม
ก็บ่น
อือฮึ
แล้วเราก็รู้สึกว่าคนพวกนี้จะมีอีกมุมนึงนะคะลุงรู้ทุกเรื่องเหมือนกันนะ เรื่องนั้นก็รู้เรื่องนี้ก็รู้แต่ก็บ่นทุกเรื่อง
เก่งมาก
เราเลยรู้สึกว่าก็บ่นทุกเรื่องแต่ก็รู้ทุกเรื่องอีกนะคะ
ครับ
ยกเว้นเรื่องของตัวเอง
เออไม่รู้เรื่องเดียวเรื่องของตัวเอง
พวกเนี้ย
<chuckles>
อันเนี้ยมีพลังลบอะถ้าเรารู้สึกว่า ต่อให้เราไม่มีเพื่อนนะลุงเนาะ เราก็ไม่อยากคบกับคนพวกนี้เนาะเพราะว่าเราน่าจะปวดหัว
ครับ อืมถูก ใช่ครับมันจะทำให้เราแย่ขึ้นไปสมมติว่าเรากำลังอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นมามาเจอไปอยู่กับคนพลังลบงี้ปุ๊บบางทีมันดาวน์ลงไปเร็วกว่าพัฒนาเยอะเลยนะ
ปฏิเสธได้ค่ะ แล้วก็เราอะ ไม่อยากเถียงอะลุงกับคนที่แบบ เอาชนะเดี๋ยวนี้ถ้าทีจะเถียงกับใครนะลุง
อืม
ทีจะต้องดูก่อนว่าเขามีสมองไหมลุง ถ้าเขาไม่มี <laughs> ที่ถึงบอกลุงว่าทีเป็นคนพูดแบบน้อยแต่ว่าลึกหมายถึงว่า <laughs> พูดแบบ
ลึก
น้อย <laughs> แต่ว่ามีคนบอกว่าทีมักจะพูดแบบนิ่งๆแต่ว่ามันฉับ
เออ
ทีก็ไม่รู้คือถ้าทีก็ต้องเถียงกับคนประเภทเนี้ย
พูดน้อย เขาเรียกอย่างนี้คนอย่างน้องทีเขาเรียกว่าพูดน้อยแต่เจ็บ
แต่ว่าด่าไม่เป็นนะคะแต่ละประโย่คที่พูดอ่ะ
เออไม ด่า ไม่ต้องหรอก
แต่แบบ
อีแค่น้องทีเคยเล่าให้ฟังในรายการว่าเวลาโมโหใครหรือหงุดหงิดแต่งหน้าอย่างเงี้ยเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคนบอกคน เห็นน้องทีแต่งหน้ารู้เลยว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับน้องทีเลยอย่าไปยุ่งกับพี่เลย
ก็คือ
พี่ทีกำลังวุ่นวุ่นอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
เรียกสติแต่งหน้าเพื่อเรียกสติลุงอย่างที่สองคือ
ครับ
ถ้าจะต้องเถียงถ้าเป็นเรื่องงานหรือทุกเรื่องลุงที่จะมองก่อนว่าเขามีสมองไหมแต่ถ้าเขาไม่มีสมองอ่ะ
อืม เออ
แล้วที่จะไปเถียงเอาชนะเขาทำไมอ่ะคือเขาก็มีแต่อารมณ์อารมณ์อารมณ์อย่างนี้เราก็ต้องนิ่งแต่บางคนที่จะเอาชนะเขาเถียงเอาเป็นเอาตายนะ
เออ <chuckles> ใช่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  เออ
ทั้งที่ฝ่ายไม่มีเหตุผลอ่ะมันเสียพลังงานเลยลุงมันเหนื่อยอ่ะ
คือขอแค่ชนะเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้มันไม่ได้อะไรเลยบางทีอย่างที่น้องทีบอกเถียงกันอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วในที่สุดก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเถียงเรื่องอะไรแล้วบทสรุปจบว่ายังไง แต่ว่าได้ความสะใจกับการเถียงครึ่งชั่วโมงแล้วก็จบกันไป
คือ ถ้าเราเถียงเราใช้เหตุผลแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้มีสมองมันเสียเวลาลุง ถ้าเรารู้สึกว่าเขาพูดกลับมาแล้วมันไม่โอเคเราก็นิ่งไปเถอะค่ะแม่งก็เดินหนีไปนะลุงคือมัน
เออถูก
เก็บพลังบวกของเราไว้นะคะแล้วก็ในส่วนที่
ครับ
เวลาเราเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหนไม่เฉพาะความสัมพันธ์เรื่องความรักนะ ในมุมของเพื่อนในมุมของการทำงานในมุมของสังคมอ่ะ
ครับ อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า นะคะอย่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในมุมที่เขาไม่เห็นค่าเราอะ
อืม
ถ้าเขาชวนหรืออะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราไปตรงนั้นน่ะไปเพื่อที่เขาชวนตามมารยาท
อืม
หรือ
อืม
ไปเพราะว่าคนขาดลุง ถ้าเรารู้สึกว่าเราไปเขาไม่ได้เห็นค่าเราจริงๆอะเราปฏิเสธได้นะคะเพราะทุกคนมันมีคุณค่าในตัวเองนะลุงเนาะ
เข้าใจเข้าใจ ใช่ ถูกต้องครับเคยมีเคสหนึ่งนักศึกษามาบอกขอคำปรึกษาบอกว่าอาจารย์ครับเพื่อนหนูเนี่ยรักกันมากเลยแล้วเขาก็มาชวนหนูไปเที่ยว กับเพื่อนเขาซึ่งบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเข้ากันได้สบายเนอะพอไปจริงๆแล้วเขาคุยกับเพื่อนเขาอย่างเดียวแล้วเขาก็ปล่อยหนูทิ้งไว้เลย อย่างเงี้ยครับ
ไม่มีตัวตนเนาะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างที่น้องทีบอกคือถ้าเราโดน reject หรือปฏิเสธของการมีคุณค่าในตัวเองหรือไม่มีตัวตนแล้ว เราอย่าไปเลยนะครับเพื่อที่จะสร้างพลังบวกดีกว่าที่จะ ติดลบหนักเข้าไปอีกครับ
เราก็อย่าเสียเวลากับสิ่งที่เรา ไม่อยากทำนั่นหมายถึงว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าอ๋ออันนี้ก็ไม่อยากอันนี้ก็ไม่อยากแต่จะไม่มีจะกินอยู่แล้วลุงก็ยังไม่อยากทำอีก มันก็ต้องเอาดูที่จำเป็นกับชีวิตก่อนอย่างเช่น ถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเราอยู่ได้แบบสบายอะไรที่เราไม่อยากทำแล้วเราโฟกัสความสุขของเราตรงเนี้ย
อืม อาใช่
เราปฏิเสธได้นะคะแต่ถ้าอันนี้ก็ไม่อยากอันนี้ก็ไม่อยากแต่เงินก็ไม่มีกินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะลุงมันก็ต้องทำบ้าง
ๆเออ ใช่ครับ
นะคะ
มันต้องรู้จักตัวเองอะว่าตัวเองควรจะทำอะไรสมมุติว่าเกิดวันนี้พอมีสตังค์เหลือที่จะนู่นนี่นั่นวันนี้นึกอยากจะอยากไปเดินชอปปิงสักหน่อย ก็สามารถไปได้เพราะว่าอย่างน้อยสุดถ้าเกิดมีของถูกใจเราอาจจะได้ซื้อแต่ถ้าบอกว่ามันไม่มีตังค์เลยอาจจะไปเดินแล้ว ไม่ได้ซื้อของบางทีมันก็หงุดหงิดนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิง นี่จังแต่มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ไปในสิ่งที่อยากจะไปทำในสิ่งที่อยากจะทำดีกว่า
สุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังสุดท้ายจริงๆเนี่ย เราต้องไม่รักคนที่ไม่รักเรานะคะเรารู้นี่ว่าเขารักหรือไม่รักในทุกๆความสัมพันธ์ลุง
อืม ครับ
แต่ถ้าเขาไม่รักเราเรารักเขาแล้วเขาปฏิบัติต่อเราอีกอย่างเราเจ็บอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
ซ้ำๆซักๆถ้าเขาไม่รักเราได้
ใช่ๆ
เราก็ไม่รักเขาได้เหมือนกันแต่ว่าในความสัมพันธ์ในการทำงานเราสามารถใช้ชีวิต ด้วยกันได้ถูกไหมคะก็แค่ไม่ได้ให้ใจอะเขา
ถูกต้องครับ
นั่นหมายถึงว่าเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะเขาไม่ได้ให้ใจเรานะเขาไม่ได้รักเรานะเขาทำร้ายเรานะเพราะฉะนั้นมันก็ตามหน้าที่ได้ลุงในเรื่องของการทำงาน
อือฮึ อาใช่ๆถูกต้องเลยทำตามหน้า คุยกันตามหน้าที่พอถึงจริงเราก็คงไม่ต้องไปลึกซึ้งคำว่าลึกซึ้งเนี่ยนะครับอยากให้ท่านผู้ฟังคิดไว้นิดหนึ่งว่า ถ้าเราเจอรู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเราสามารถที่จะเล่าเรื่องอะไรบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้อีกคนฟังแล้วเขาฟังด้วยความตั้งใจ แล้วเขาก็สามารถเล่าให้เราฟังได้แล้วเรามีความตั้งใจฟังเหมือนกันเห็นอกเห็นใจกันอันนั้นนะครับคือความรักซึ่งกันและกันแต่ถ้ามันไม่ใช่ เราไม่จำเป็น
การให้ความรักใครฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่ได้เห็นค่าค่ะเป็นพลังลบอย่างหนึ่งนะคะรักคนที่เขา รักเราดีกว่านะลุงนะ
ครับผม
ก็หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะทาง FM 89.5 Innovation for Life นะคะจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล